โอเค อี พี หน้ามาแล้ว ก็คืออัดวันเดียวกันนั่นแหละครับ แต่แบบ อ่า แล้วเราต้องไปยังไงอะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็คือเดินออกไปตรงประตูนี้ใช่ไหม อ่าฮะ ลูกพร้อมไปโรงเรียนวันแรกหรือยัง มาไม่เลยอ่ะแม่ เอาน่า ไม่เป็นไรหรอกลูก มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ไปกันเถอะ ใช่แล้ว ทุกๆวันลุงกับแม่จะเดินไปโรงเรียน ด้วยการไปโรงเรียนที่ใช้เวลาประมาณสี่สิบ เอ้ย น่าจะประมาณ น่าจะมากกว่านั้นนิดนึงประมาณชั่วโมงได้ ใช่ใช่ประมาณนั้น เอาจริงๆมันมีพวกรถคิวนะสองแถวอะ แต่ตอนนั้นเราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุด คือฟังดูเหมือนไกลนะ แต่เราเดินบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ แต่เพื่อประหยัดนะน้องมึง ถึงเราจะคิดว่าแบบ นั่งรถไฟก็ได้เดือนสองร้อยสามร้อยมึง แต่เดือนสองร้อยสามร้อยนั่นที่แบบที่ ที่เราต้องเสียไปอะ เราไปทำอย่างอื่นได้นะเว้ย กินอิ่มท้องได้สามสี่วันเลยนะเว้ย เอาจริงปะคือแบบ สองสามร้อยของเงินค่ารถเดือนอะมันสามารถทำให้เราแบบมีชีวิตมีชีวิตรอดต่อได้อีกสองสามวันหรือสองสามอาทิตย์เลยอะ สำหรับบางคนนะที่ยังอยู่ในชนบทอะสองสามร้อยอะคือชิวๆอ่ะ ตอนนี้บุญก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับผม อ่ะ อ่ะ เพลงชาติไทย โอ้โห จบโคตรไว อ่ะ ทุกคน ไปห้องเรียนกัน ตามครูมา เฮ้ย เสียงครูแมนไปแป๊บนึง อ่ะ นักเรียนทุกคน ไปห้องเรียนกัน ตามครูมาเร็ว เสียงครูอย่างแมนเลยครับเมื่อกี้ อ่า โต๊ะของเราคือ อุ้ย เป็นเด็กเรียนเหรอครับเนี่ย นั่งกลางห้องเลย ไม่มีใครรู้ที่นั่งเราใช่ไหมเนี่ย โอเค ยังไม่มีใครจะมารู้ที่นั่งเรา นี่ เงียบๆสิพวกเธอ เมื่อกี้เสียงครูแมนมากไม่ได้ หุบปาก เฮ้ย หุบปาก โอ้ย ช่างแม่ง มึงครูกูกูพยายามแอบเสียงผู้หญิงไม่ได้ ไอ้เหี้ยแม่งครูแม่งโหดร้ายจังวะ ครูพูดแบบนี้กูตบหน้าแหกกันนะไอ้เหี้ย จนตอน จนถึงตอนนี้นะยังจำได้เลย คนที่อยู่ข้างหน้านะ เขาชื่อว่าโทส อ่า เปิดตัวละครใหม่ โทสนะครับ โอ้ ความรู้สึกนะตอนนั้นทุกอย่างมันท่วมท้นไปหมด คือนะฟังภาษาเหนือไม่ค่อยเข้าใจ ใช่ผมก็ฟังภาษาเหนือไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แล้วนะไม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงได้ ไงเราชื่อบุญนะยินดีที่ หุบปากไปเลยใครอยากจะคุยกับเด็กอีสานอย่างมึงวะ โหไอ้ละอ่อนนี่ตบหัวแตกแม่งเหี้ย ปากหมา โรงเรียนละเราขอโทษ งั้นวันหลังเราจะ หัว เอาไม้บุ้มหัวดีกะ กูบอกให้เงียบมึงหูหนวกหรือไงวะ ไอ้ขี้แพ้เอ้ย โอ้มหานี่ ตีก็แพ้บ่ อ้าวแล้วรู้ตัวไหมเนี่ยว่าทำอะไรผิดอยู่ มึงเตี้ยกับกูไงล่ะ เออ เออมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต ในชีวิตช่วงแบบอนุบาลจริงๆ คนเราจะโง่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออ โง่มาก ไอ้เหี้ยมึงอะโง่ไอ้ควาย ไปข้างหน้านู่น หนึ่งผู้ชายยังเตี้ยกว่าอยู่ดี อ๋อ มันเรียงตาม มันเข้าแถวตามความสูง ไอ้เหี้ย เคเลย มึงเข้าแถวตามความสูง แต่แบบกูลืมไปเลยว่าช่วงสมัยเด็กๆอะ เออ เขาจะเข้าแถวตาม เขาจะเข้าแถวตามลำดับความสูง แล้วหลังจากนั้นพอขึ้นมัธยมมาก็จะเข้าเป็น เลขที่ แต่ถามว่า ตั้งแต่มสองเป็นต้นไปเข้าแถวตามเลขที่ไม่เคยเลยค่ะ ใครจะอยู่ไหนก็เรื่องของมันค่ะ ทำไมพวกเขาถึงต้องพูดจารุนแรงกันขนาดนี้ด้วย อ่ะ มาครบละไปกินข้าวกัน คุณหิวจะตายอยู่แล้ว เด็กอีสาน ใช่ เราเรียกคนที่มาจากฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของไทยว่าอีสาน นะเกิดที่จังหวัดมหาสารคามอยู่ทางภาคอีสานนะอ๋อ อย่างนี้นี่เองแล้ว โทสเขารู้ได้ไงเหรอครับว่านะเป็นคนอีสวน เออ หมายถึงฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ขอโทษนะคะหนูออกเสียงไม่ค่อยถูก แฮะ ฮ่าฮ่าฮ่านะว่าเขาน่าจะเดาจากสำเนียงของน้าแหละ อ๋อ เหรอคะ น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นคนไทยก็เหมือนคนฟิลิปปินส์เลยสินะ เพราะทางเราก็พูดมีติดสำเนียงเหมือนกัน อืมเออ อะไรเหรอคะ อ๋อ เปล่าเปล่านะ แค่ชอบตรงที่เวลาหนูพูดเรื่องอะไรแล้ว โอ๊ย ติดสำเนียง แล้วหนูจะตื่นเต้นกับเรื่องที่หนูพูดตลอดเลย อ๋อเหรอคะ แฮ่แฮ่ขอบคุณนะคะ ทุกคนเลิกเรียนเลิกเรียนแล้วนะวันนี้ แล้วอย่าลืมเอาสมุดมาด้วยล่ะพรุ่งนี้ อ่า แล้วก็ต้อง work waking ต้อง waking แล้วก็ อ๋อ เราต้องใส่รองเท้าก่อน มุนใส่รองเท้า น่าจะพักเลยกว่าแม่จะกลับถึงบ้าน ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า แต่พวกเขาจะให้เราเล่นด้วยไหมนะ หมออยากเล่นกับหมาห่านี่เลยอะหมู น่าจังไอ้ห่าเนี่ย เออ ขอโทษนะเพื่อน ถ้าเราจะเล่นด้วยคน ไม่ได้ ฮะ กูถึงอยากยุ่งกับหมาห่านี่ไง น่ารำคาญ ไม่ให้เล่นด้วยเว้ย ไม่มีใครอยากจะเล่นกับเด็กอีสานหรอก ไอ้เหี้ยบูลลี่คนอีสานเหรอ ไปไม่พ้นกู ซิ่วซิ่ว ชิวชิว เออ กูต้องยุ่งกับมึง ควาย เดี๋ยวฟิกบ้านก็ได้อ๋อ อ๋อ กูเตรียมฟิกบ้านเลยกูบ่สนละ น่ารำคาญ อือกูเตียวปิกบ้านคนเดียวจับหมอกไอ้เหี้ย ขอเรามาใส่ผมควรจะเข้าบ้านได้แล้วนะ ผมควรจะกลับบ้าน อ๋อ บ้าน บ้านนี้ไม่ใช่บ้านเรานะครับ โอเค เราจะไม่เข้าบ้านหลังนี้ อ๋อ นี่ไงบ้านเรา ไปเล่นผีปอบเข้าองค์กัน ปอบอพาร์ตเมนต์ ฉันกลายเป็นปอบอพาร์ตเมนต์ ทุกๆวันลุงจะกลับมาบ้านที่ว่างๆไม่มีใครอยู่เลย เพราะแม่ลุงเขาขายพวกขนมที่ตลาดในตัวเมืองตั้งแต่เช้าอย่าง ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงพระอาทิตย์ตกดินเลย หลัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขายข้าวสารซอย เขาก็จะขายข้าวซอยต่ออย่างสามทุ่มอ่ะ ก่อนจะกลับมาบ้าน แม่ลุงก็อยากจะหาเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ อ้าวอ้าว แกเอาจริงๆป่ะชีวิตคนในชนบทอะถ้าแบบ ข้าวซอยแกถึงละยี่สิบเงี้ยถึงสิบห้าบาทแล้วก็ พวกขนมไทยแบบสิบบาทห้าบาทสิบบาทเนี่ยแกมันไม่ได้กำไรเลยเว้ยเพราะแถวชานชนบทแบบชนบทหรือในเมืองอะเขาแบบ ขายแพงไม่ได้ไงแกขายแพงก็ไม่มีใครซื้อเพราะรายได้เขาน้อยไง เป็นอะไรเหรอลูกหืม อะ มาไม่มีอะไรฮะแม่ เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนหรือเปล่าลูก มีใครแกล้งลูกหรือเปล่า เขา เขาว่าผมเป็นคนอีสานแล้วพูดคำหยาบใส่ผมฮะแม่ ทำไมทุกคนนิสัยไม่ดีเลย แม่เข้าใจความรู้สึกนี้ได้ดีเลยนะลูก แม่ก็กำลังเจอเหมือนที่ลูกกำลังเจออยู่เหมือนกันเลย จริงเหรอฮะแม่ แต่แม่ไม่ใช่คนอีสานนี่ แม่เกิดที่นี่ไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างกันมากกว่านะลูก เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะ เราจะต้องสู้และชนะมันไปด้วยกันนะลูก โอเคไหม ผมไม่รู้ฮะแม่ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะต้องทำยังไง เราจะต้องปรับตัวนะลูก มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะ อย่างนั้นเหรอฮะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงๆเหรอฮะ แน่นอน แม่เชื่อ และแม่และลูกก็ต้องเชื่อแม่ด้วย เชื่อแม่สิลูก โอ้โห เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ลูกดีกว่า เป็นไง มันอาจจะทำให้ลูกสดชื่นได้นะ แม่ แม่ได้ยินผมไหมแม่ โอ้ย แม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกลูกแม่แค่ซุ่มซ่ามเท่านั้นเอง มึงกูว่าไม่น่าซุ่มซ่ามหรอกหน้ามืดขนาดเนี้ย ทำงานหนักด้วย แม่ลุงไม่ใช่คนซุ่มซ่ามหรอก แม่อ่ะเขาร่างกายไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแถมทำงานหนักอีกด้วย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา อ่ะ ใส่ใส่รองเท้าปุ๊บ บุญรองเท้าอยู่ข้างไปไหนอะ โอ้ยไอ้ห่าหันแกล้งกูแน่นอนบอกวอกนะ ถ้ากูเนี่ยมันหนังเซาะหาเกือกไอ้หม้อบอกวอกน่าเล่นอย่างละอ่อนเออมันก็ละอ่อนอยู่นี่วะ ตอนนี้ก็คือบุญเหลือรองเท้าอยู่ข้างเดียวนะ อ๋อมาหาเนี่ยกูตบหัวมันนะนี่นี่มาดูนี่สิทุกคน โอ้มีคนกำลังตามหาของหายอ่ะ ฮ่าฮ่าควันจริงๆเลยของหายแล้วมันก็หายเลย มันจะหาเจอได้ไงกันเล่า ฮะ แต่ว่าไปกูเจอนี่ว่ะ เฮ้ย เอาขึ้นมานะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว ไหนว่าจะเอารองเท้าคืนไม่ใช่เหรอ แล้วนั่งทำไมอ่ะ เราขอร้องละ เรามีอยู่แค่คู่เดียวเอง อ๋อ งั้นเหรอ แต่มึงน่าจะต้องขอบคุณกูนะ ที่ทำเพื่อมึงเลยนะเนี่ย มึงอยู่กับแม่แค่สองคนใช่ปะ ไม่มีพ่อใช่ แล้วใส่รองเท้าข้างเดียวมันจะเป็นอะไรไปอะ ต่อยมันค่ะ ฮะ จะทำอะไร จะต่อยกูเหรอ คิดว่าตัวเองทำไหวเหรอวะฮะ มึงใส่หน้าไปเลย หมั่นไส้ใส่หน้าไปเลย มึงคิดว่าไอ้ขี้แพ้อย่างมึงอาจจะสู้กูได้เหรอ โดนเข้าไปดี ไอ้อย่างว่าอ่านมาตัน อยากได้รองเท้าคืนใช่ปะ ไปคาบมา สันดานหมา รอไม่ใช่รอหน้าตาไม่ใช่ดีหน้าตายังคนขี้หมานี่ อีเหี้ย บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ บะโสนค่ะ กูปิกบ้านละรำคาญ น่าจังหมาหาป๊อกควายหนานี่ หน้าเหงาจะตาย เล่นอย่างยังเล่นอย่างไปเลยไปเตย แม่มาแล้ว สวัสดีฮะแม่ สวัสดีครับลูก เอ้ย สวัสดีครับลูก บุญ อุ้ย บุญลูก หน้าไปโดนอะไรมา มา ไม่ได้โดนอะไร บุญลูก บอกแม่ได้นะลูก เราสู้ไปด้วยกันไม่ใช่หรอลูก ถ้าลูกเก็บไว้คนเดียว ลูกจะไปรู้สึกเหงาเอานะลูก และนั่นเป็นสิ่งที่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกแม่เลย ลูกบอกแม่มาเถอะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกที่โรงเรียน พวกเขาขโมยรองเท้าผมฮะ พวกเขา พวกเขาล้อผมเรื่องไม่มีพ่อด้วย แม่ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เรากลับบ้านไปหาพ่อได้ไหมแล้ว เมื่อไหร่พ่อเขาจะมา มาสามปีแล้วนะแม่ โอ้ย แม่ขอโทษนะลูกที่ต้องทำให้ลูกมาเจออย่างนั้น แต่ตอนนี้ที่นี่คือบ้านของเราแล้วนะลูก แม่ก็อยากจะให้ลูกทุกๆอย่างมันดีขึ้นเหมือนกันนะลูก บุญลูกของแม่ จงจำไว้นะลูกในโลกใบนี้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยแล้วลูกก็จะต้องเจอกับมันทุกวัน พยายามปลีกตัวออกมานะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับตัวลูกเลยถ้าลูกไปใส่ใจมัน แล้วก็จงเป็นคนดีเข้าไว้นะลูกเพราะว่าวันหนึ่งความเป็นคนดีของเราอาจจะช่วยเราให้เรากลับมาได้เพราะความดีคือการทอดสะพานเพื่อมอบความรักให้กับผู้อื่น แม้แต่คนที่เราเกลียดเรามันจะต้องมีสักวันที่เขาจะต้องเห็นเราในสะพานนี้แล้วข้ามฝั่งมาอยู่กับเรา แล้วแม่ก็คิดว่าตอนนี้อ่ะก็น่าจะมีสักคนในโรงเรียนที่ลูกสังเกตเห็นความดีของลูกได้แล้วเขาจะมาอยู่ฝั่งลูกเองแม่เองก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะ แล้วลูกจำไว้นะ ไม่ว่าชีวิตมันจะยากลำบากแค่ไหนแม่จะอยู่ข้างลูกเสมอ แม่อยู่ข้างลูกเสมอนะเข้าใจไหมลูก แม่อยู่กับลูกนะลูกรัก แม่แม่รู้ได้ไงว่าหน้าผมมีรอยช้ำผม ไม่ได้หันหน้ามาให้แม่เห็นนะตอนตอนแม่อยู่หน้าประตู ปกติ ปกติปกติเวลาลูกทักแม่ลูกหัน มองแม่ตลอดแม่รู้เลย โอ้ยมึง หืม อะไรเหรอลูกมีอะไรเหรอ ไผ่นะ เอ้ยใครนะ คนนี้เขาอยู่ในแก๊งแกล้งลูกหรือเปล่า อืมไม่ต้องกลัวลูกเราจะทำดี เข้าสู้นะลูกโอเคไหม โอเคครับ มาเร็วไปโรงเรียนกัน ขิงอย่างมึงหาบัตรตกมากูต่อยหน้าฟาก ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี แม่บอกว่าให้ใจดีกับพวกเขา โอเคโอเคใจเย็นนายทำได้บุญนายอุตส่าห์ไปซื้อข้าวตังมาเพื่อการนี้เลยนะอ่ะคิดแล้ว เพื่อ energy เต็มร้อย ถ้าให้แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไหมนะ ก็แบบเปลี่ยนมาห้าเนี่ยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน มึงกูไม่อยากเอาไปฮื้อเลยอ่ะกูเตรียมปิ๊กบ้านได้ก่อนอ๋อ มึงฮื้อกูเตรียมปิ๊กบ้านเนี่ยน่าจัง เออคือ เราซื้อข้าวตังมาฝากนะมีใครอยากกินไหม ปุณให้ข้าวตังกับโทษฮะ โอ้อะไรกันนี่ เออคือเราขอโทษเรื่องวันนั้นที่เราพยายามจะต่อยนายอะ ฮึ ทำมาเป็นผู้ดีกับกู มึงน่าจังอ่ะกูแค่เอาไม้เบสบอลบุ๊บหัวละอ่อนนี่ตายเองช่างแม่งเถอะ ว่านายไม่กดแล้วใช่ไหม อย่าง อย่างนี้เราเล่นกับนายแล้วได้แล้วใช่ไหม อย่าเข้าใจผิดไปมึงเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ดีไม่มีใครอยากในไอ้ขี้แพ้มันอยู่ในกลุ่มหรอก วันนี้กูอารมณ์วันนี้กูไม่มีอารมณ์มาอะไรกับมึงนะชีวิตกูตอนนี้มีแต่เรื่องแย่ๆหืมมาคิดดูอีกทีกูขอสนุกหน่อยแล้วกันวะเฮ้ยไอ้ขี้แพ้อยากจะเข้ากลุ่มกูใช่ไหมกูมีข้อเสนอ อยู่กลุ่มกูได้แต่มึงต้องพิสูจน์ให้กูเห็นก่อนว่ามึงไม่ได้ขี้แพ้ไปขโมยหนังยางจากพวกผู้หญิงมาให้กู ฮะ มึงจะอะไรฮะแต่ว่า เห็นไหมขี้ขลาดยังไงก็ขี้ขลาดอย่างนั้นนะครับไปกูไม่อยากเห็นหน้ามึงเออกูไปก็ได้ อ้าว นี่ไปตอบภาพเปิดที่เนี่ยอยู่ โอ้ยคนที่แพ้อยากอยากโชว์ว่ะไหนไหนทำให้กูดูดิ มึงกูฟิกบ้านได้ก่อ กูฟิกบ้านได้ก่อ มึงกูอยากกลับบ้าน นี่เธอ นี่เอาคืนมานะพวกนายมันใจร้ายใช่เอาคืนมาเลย โอ้ไม่ไม่ดีกว่านะสาวน้อยอันนั้นมันของฉันนะ มือเข้ามาดีเดี๋ยวกูกระทืบมึงให้เละเลย คุณครูคะพึ่ง พวกเธอมันแย่แย่นิสัยไม่ดี ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้รู้สึกดีขึ้นมาเลยวะโอเคกูจะให้มึงเข้ากลุ่มก็ได้ในฐานะคนรับใช้อะนะ มึงต้องตามทำตามที่กูสั่งมึงเข้าใจไหม ไอ้ทอด โอ้เชี่ยแล้วกูบอกแล้วใช่ไม่ใช่เหรอว่าให้มึงกลับบ้านเร็วๆวันนี้ กูต้องกลับก่อนแล้วอ่ะ กูแบบพี่สาวนะฝ่ามือรหัสตบนะเพี้ยอีหมันไส้ชิบหายอีเหี้ย พอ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  อี พี นี้ จบไปเท่านี้แล้ว อี พี นี้ภาษาเหนือเยอะไปหน่อยผมขอโทษแล้วกัน เห็นแล้วมันไส้เนี่ยสูงตั้งร้อยยี่สิบสอง เออ ผมสมัยก่อนหนักตั้งสามสิบห้า สามสิบเอ็ด สามสิบสองเลย ถือว่าผอม <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้าไปแล้ววันนี้ผมปล่อยสองคลิปรวดเลยนะบ๊ายบาย